คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุผู้สุคน เอฟ ซี ที่รอคอยเนาะสำหรับเด่นเดินดีของออตอมกับชุดพิเศษ ตามไปเบิ่งว่างวดนี้จะได้ตัวใดไปติดตามกันพี่น้องบ่สาบ่รอบ่นานมื้อนี้ผมเมื่อยจากการงานมาอยู่ รถเขาหลายโพดมื้อนี้หมดมื้อ พอทุ่มหนึ่งกักกลับมากับมาเบิ่งเด็กน้อยอีกเออ เมื่อย อ่าสำหรับลาวพัฒนาของผมออกแก้วลงให้แล้วเด้อพี่น้องลงให้เป็นที่เรียบร้อยเลขเด่นเดินดีก็ยังบ่หลุดพี่น้องสูตรนี้ สูตรนี้มันจะได้สองตัวเด่นเดินดีก็ยังบ่หลุดเนาะเดี๋ยวไปตามกันต่อ สำหรับงวดที่แล้วว่าชุดพิเศษเขาว่าเขาอยู่พี่น้องเขาอยู่ที่เก้าแปด เก้าแปดเด้อพี่น้องชุดพิเศษ ของออตอมก็เขาเลขเด่นคือเก่าพี่น้องให้เก้ากับศูนย์เด่นศูนย์รองเก้าก็ เข้าไปที่เก้า เนาะแต่ประกบคู่บ่เข้าแต่เด่นเดินดีเขา ก็ถือว่าโอเคอยู่ สำหรับของออตอมเองก็เด่นหกเจ็ดแปดอะเข้าทั้งหกทั้งแปดพี่น้อง มาทั้งหกมาทั้งแปดแต่ว่าจับคู่ บ่เข้า จับคู่บ่เข้าถ้าตัวนี้กลับหัวเอาตัวนี้ เข้าตัวเลขเด่นแปดกับหกพี่น้อง อ่ะเรามาตามกันต่อของออตอม ได้ตัวใด ปั๊บของออตอมดีกว่า ออตอมกับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบ เก้า หก เจ็ด เลขเด่นกะ ห้า หก เจ็ด จับคู่กะ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ นะเจ็ดแปด เพิ่นเน้นตัวใดวะติ เน้นหกรองเจ็ดเด้อพี่น้อง หกสี่ เจ็ดสี่ หกเจ็ด อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาตามต่อกับชุดพิเศษ ชุดพิเศษกำลังเดินมาดีพี่น้อง เดี๋ยว สิเขียนต่อจากนี้ชุดพิเศษว่าประกบคู่กับอ้อยเกี่ยวเป็นแนวใดเดี๋ยวรอติดตาม เอาแคปหน้าจอไว้ก่อนพี่น้อง อ่ะ ผมสิเขียนชุดพิเศษให้ออต้อมอไก่แก้ว ได้แล้วกระดาษไปด้วย เดี๋ยวก่อนสิเขียนชุดพิเศษอันนี้ก่อนเด้อพี่น้อง คลิปต่อไปคลิปต่อไปผมจะปล่อยตอนเช้าเด่นเดินดีปีหกเจ็ดยังบ่หลุด กอดข้อกันมาหกกับหกกับหกกับสองเนาะพี่น้องกอดข้อกันมา กอดข้อกันมาสองงวดเลยพี่น้อง ตัวนี้ก็หกกับศูนย์ อันนี้สองกับสี่ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปผมจะปล่อยตอนเช้ามื้ออื่นเนาะ เอามาตามต่อ ชุดพิเศษ สี่กับห้า ห้า หก เจ็ดห้าหกเจ็ดกบคู่ก็สิได้ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ของผมให้เน้นไปที่สี่เนาะออตอมให้เน้นไปที่หก อ่ะ ตัวเด่นก็สิได้สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด อ่า เรียบร้อย ตัวเด่นก็จะได้ประมาณนี้ งวดที่แล้วเข้าตรงๆเด้อพี่น้อง เก้าแปด งวดที่แล้วตรงๆเก้าแปด เอามาตามต่องวดนี้ว่าสิเป็นทรงใดออกมาแบบใด คลิปต่อไปเด่นเดินดีรัฐบาลไทย พี่น้องรัฐบาลไทย ยี่สิบ เก้า หก เจ็ด อ่า เรียบร้อยแล้ว อ่ะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางสำหรับลาวพัฒนามื้ออื่น มาตามกันต่อว่าสิแตกงวดที่สองบ่สำหรับชุดพิเศษ ออต่อมกับอไก่แก้วประกบกัน รอติดตามตอนต่อไป คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คนสวยเรื่องราวผู้ค้าไอ้คนแอบคอย เป็นพระก็เป็นเด็กน้อย บ่เคยเงียบหงอยจั่งซี้ เจ็บหยังคนดี อ้ายนี้อยากรู้จักนำ